เรียนมีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้วกระผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีท่านนายกเทศมนตรีนครขอนแก่นได้กล่าวเปิดงาน การจัดกิจกรรมหยดน้ำแห่งการเรียนรู้ประจำภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
จากการกล่าวรายงานของท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลบ้านโนนชัยขอชื่นชมโรงเรียนเทศบาลบ้านโนนชัยที่ได้กำหนดจัดการร่วมกิจกรรมผลงานจากโครงการหรือแฟ้มสะสมผลงานและใช้กิจกรรมหยดน้ำแห่งการเรียนรู้โดยมีแนวคิดว่าผู้เรียน ได้เรียนรู้อะไรมาบ้าง และสรุปหรือกลั่นองค์ความรู้เหล่านั้นออกมาในรูปแบบกิจกรรมต่างๆเช่นละคร การบรรยายการละเล่นหรือการแสดงต้องมีส่วนร่วมในการกำหนดเป้าหมายวิธีการค้นหาข้อมูลกฎเกณฑ์ต่างๆที่ทำให้สะท้อนให้เห็นเป็นภาพสัมฤทธิ์ผลจากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ผู้เรียนจะทราบระดับความก้าวหน้าความสำเร็จของตนเอง
ครับ หลังจากการนำเสนอองค์ความรู้ ของลูกหลานของเรานั้นจะจัดสองเวทีพอ อาคารเรือนมรกตนะครับ ในภาคเช้าแล้วก็อีก ชุดหนึ่งจะเลยไปอีกชั้นป สี่ เราไปร่วม ดีอะไรยอดแพ้วครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่กิจกรรม หยดน้ำแห่งการเรียนรู้ครั้งที่ สิบ ของโรงเรียนเทศบาลบ้านโนนชัยครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ศาลาลงธรรมนะ ซึ่งวันนี้เป็นกิจกรรมของสายชั้นป .สี่ นะครับที่กำลังนำเสนอ ขยะมหาสนุกของนักเรียนป .สี่ ที่เรียนมาทั้งภาคเรียนที่สอง ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นวันสรุปที่เด็กๆจะนำเสนอต่อผู้ปกครองและก็ ผู้ที่สนใจในการร่วมครั้งนี้ครับ อยากจะรู้ว่าเด็กๆกำลังจะนำเสนอและถ่ายทอดสิ่งที่เขาได้เรียนรู้ยังไงขอเชิญชมเลยครับ
ทำอะไรคะประดิษฐ์อะไร
ครับผมตอนนี้ผมอยู่กับ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลบ้านโนนชัยนะครับเดี๋ยวจะให้ท่านพูดถึงกิจกรรมวันนี้แล้วก็ สิ่งที่เด็กๆกำลังทำฮะว่ากำลังสื่อสารอะไรอยู่นะครับเชิญครับ
สำหรับกิจกรรมที่นักเรียนวันนี้เป็นกิจกรรมแห่งการเรียนรู้ของหยดน้ำประจำปี การศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง แล้วก็เป็นภาคเรียนที่สองนะครับสำหรับนักเรียนที่กำลังทำอยู่ในวันนี้ก็คือ ขยะมหาสนุก คือการประดิษฐ์จาก เศษวัสดุ ซึ่งนี้เป็นถุงนมนะเป็นถุงนมถุงนมแล้วก็นำมารีไซเคิลมาทำให้เกิดประโยชน์เอาถุงนมเนี่ยมาล้างมาล้างแล้วก็มาตัดมาตัดแล้วก็
ถุงน้ำยาปรับผ้านุ่ม
มีไม้แล้วคอยประดิษฐ์ออกมาเป็นดอกไม้อย่างแจกันที่เราเห็นนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นการที่จะนำเอาถุงนมที่ใช้แล้ว
น้ำยารีดผ้าก็ได้ค่ะ
แทนที่จะไปเป็น เป็นเศษขยะเป็นอะไรเนี่ยทำ เป็นมลภาวะของโลกเราก็กลับเอาพวกนมเราถุงนมเหล่านี้ มาล้างให้สะอาด แล้วก็มาให้เด็กนักเรียน ได้ทำเป็นรีไซเคิล จาก ถุงนมเหล่านี้มาทำเป็นประดิษฐ์ดอกไม้ให้แจกันแล้วก็มีคุณค่าขึ้นมานะครับวันนี้ก็นับได้ถือว่าแล้วก็เด็กที่มาร่วมนี้นอกจากจะเป็นเด็กนักเรียนของโรงเรียนเทศบาลบ้านโนนชัยแล้วก็ยังมีเด็กออทิสติกหรือศูนย์ออทิสติกที่อยู่ด้านหลังของโรงเรียนเทศบาลบ้านโนนชัยนะครับยังมาร่วมด้วยมาร่วมสนุกสนานมาร่วมกิจกรรมกับพวกเราซึ่งเป็นกิจกรรมกินเป็นกิจกรรมหยดน้ำแห่งการเรียนรู้ของโรงเรียนเทศบาลบ้านโนนชัยซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีนะครับวันนี้ก็ได้เรียนรู้การทำเกี่ยวกับเรื่องการลดปริมาณขยะแล้วก็การทำขยะมหาสนุกนะครับ
เป็นคุณแม่ของใครคะ ลูกทำได้ไหมคะ
สวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่กับผู้ใหญ่อีกท่านหนึ่งนะครับท่านธวัชชัยที่ คอยสนับสนุนกิจกรรมให้เกิดงานหยดน้ำมาครั้งที่สิบแล้วนะครับก็อยากจะเรียนถามท่านนะครับสำหรับกิจกรรมวันนี้แล้วก็อยากจะฝากอะไรถึง
ทำทำเป็นอาชีพแล้วเอาไปขายได้ไหมได้ตังค์ไหม
ผู้ปกครองและเด็กๆครับ
ก็เดี๋ยวถามเด็กๆก่อนวันนี้ทำอะไรบ้าง
ดอกไม้จะสวยมันต้องอยู่ในแดนที่อันเหมาะสมด้วยใช่ไหม
ฮะ ทำอะไร ทำโมบายปลาทำไมต้องทำโมบายปลา
ให้ให้สวยงามครับให้
สวยสวยงาม
แล้ว
สวยงามสวยงามแล้วไปใช้อะไรอีก
น่าจะสวย
ตกแต่งบ้านได้ครับ
ตกแต่งบ้านได้ แล้วโมบายปลานี่ทำจากอะไร
ขวดน้ำขุ่นครับ
ขวดน้ำขุ่นนี่เอาไปทิ้งไหม
ไม่ครับ
ปกติเราจะทำไงกับขวดน้ำขุ่น
เอามารีไซเคิลทำใหม่ทำเป็นอุปกรณ์อื่นได้ครับ
เออ อ๋อ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อเด็กชายกิติวัฒน์หมอแรดครับ
ชื่อเล่นอะไรครับ
ชื่อเล็กครับ
ตอนนี้เรากำลังทำอะไรครับเล็ก
กระปุก แบนไม้จิ้มฟันครับ
ครับป สี่นี่เขาทำกิจกรรมอะไรกันครับ
แล้วก็จะทำการประดิษฐ์แล้วก็เป็น แผนก ฝ่ายดนตรีครับ
อ่าแล้ววันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้
วันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นครับ
โอเคขอบคุณเล็กมากครับ
ขอบคุณครับ
ตอนนี้เราลองมาถามผู้ปกครองบ้างนะครับ <laughs> สวัสดีครับคุณ ผู้ปกครองครับ ชื่ออะไรครับแนะนำ
ชื่อนงค่ะดีใจค่ะที่ค่ะที่พาลูกหลานทำแบบนี้ค่ะ
ครับ รู้สึกยังไงกับกิจกรรมหยดน้ำครับที่จัดมาครั้งที่สิบแล้วครับ
ก็รู้สึกดีที่พาให้นักเรียนเรียนรู้อะไรสิ่งต่างๆของการประดิษฐ์ประดอยอย่างนี้นะคะ
ครับ อยากจะฝากอะไรถึงเด็กๆไหมครับ
ก็เด็กๆทุกคนนิสัยดีค่ะทำกิจกรรมทุกคนดีค่ะ
ขอบคุณผู้ปกครองพงศธรมากครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นหนึ่งเสียงของผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนของเรานะครับ เราลองไปสำรวจดูฐานอื่นไหมครับว่าเขาจะทำอะไรกันบ้างเชิญครับ ตอนตอนนี้เราอยู่กับตาตั้มนะฮะตาตั้มอยู่ ศูนย์ออทิสติกวันนี้เป็นยังไงบ้างครับตาตั้มมาดูกิจกรรมน้อง
ๆติดตามอยู่ได้ครับ
ๆครับ แล้วดีไหมมองแล้วกิจกรรม
ดีได้ครับ
อยากให้มีแบบนี้อีกบ้างไหมครับ
มีอีกครับ
ครับ แล้วเราเห็นน้องๆเนี่ยเขากำลังทำอะไรกันอยู่
ทำดอกไม้ครับ
ทำดอกไม้นะฮะ
นี่จะเชิญครับ
รีไซเคิลนะฮะ
ขอบคุณ
น้องตาล นี่ครับ มารายงานตัว
คุณแม่คุณแม่ชื่ออะไรคะ
ชื่อมณีวันแสง
ฉันคือขยะ หมอนั้นไม่ดีกำเนิดอยู่ในโลก มนุษย์เป็น ตัวฉันก็ ที่ดีพิจารณา เอาอย่างว่ากลับมาใช้ประโยชน์ได้อย่าง ขยะที่ย่อยสลายเรานำไปทำปุ๋ยก็ได้ ต้นไม้ต้นไม้โตไวสร้างรายได้ให้กับครอบครัว ขยะที่ยากทำลายเราพร้อมใจอย่าไปใช้มัน รีไซเคิลสร้างสรรค์นำมาใช้ได้อย่างดีเลย ใช้กล่องมุมกี่กล่องคะ
ปลา ปลาดินครับ ปลาดินครับ
รู้สึกยังไงครับที่ทำดอกไม้จาก ถุงน้ำยาปรับผ้านุ่มครับ
ก็สำหรับดอกไม้จากถุงน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ ก็เป็นนวัตกรรมที่แปลกใหม่ดีครับ ที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากเศษขยะเหลือใช้ที่เป็นถุงน้ำยาปรับผ้านุ่มครับ แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยครับ
ขอบคุณครับ